สวัสดีครับเราก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งเรียนศิลปะกับครูติ๊กเรื่องการระบายสีแบบง่ายๆครั้งที่แล้วเราเป็นเรื่องของผลไม้วันนี้เราจะมาลองดูเรื่องของพวกผักอาหารที่เด็กๆหัดกินแรกๆก็น่าจะเป็นพวกต้นหอม มะเขือเทศผักบุ้งอะไรพวกนี้ฮะอันนี้เราก็จะมาที่ต้นหอมก่อนนะครับการลงต้นหอมมันก็จะมีเฉดสีของมันอยู่ก็สีเขียวนะฮะส่วนต้นอ่อนที่มันอยู่ตรงบนปลายนี่มันก็จะออกขาวๆเหลืองนวลๆซึ่งเราก็จะใช้สีที่มีวางจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดนะครับสีสมัยนี้ก็มีเยอะหน่อย มีหลายสีมีหลายยี่ห้อซึ่งทำออกมาค่อนข้างจะดีนะฮะเราก็ใช้แบบในท้องตลาดนี่แหละแล้วก็ลองมาทำดูเพื่อให้เป็นแนวทางให้กับน้องๆเด็กๆหรือว่าคนที่เพิ่งหัดที่จะเริ่มเขียนมันจะเป็นการระบายนะแบบง่ายๆครูติ๊กไม่ได้ขึ้นโครงสร้างให้นะครับเพราะว่าถ้าเราขึ้นโครงสร้างด้วยแล้วก็มาวาดด้วยมันจะกินเวลาค่อนข้างเยอะๆนะครับเอาเป็นว่าเราจะลงสีให้ดูก่อนอื่นเราก็จะมาดูต้นของต้นหอมก่อนว่าเราจะลงต้นไหนนะครับเสร็จแล้วผมพอดีไปรื้อเจอสีเหลืองออกนวลๆนะฮะมันจะมีปัจจุบันที่เขาขายอยู่เนี่ยมันจะเป็นเหลือง สดกว่า ไอ้เหลืองนวลๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นเขาผลิตออกมาละ ดีไปรื้อเจอได้ เราก็จะเอามา ลงเป็นส่วนที่เป็นโดนแสง นะ ส่วนตรงที่มันขาวๆเนี่ย ยังเหมือนเดิมนะครับเราให้แสงวิ่งมาทางด้านซ้ายมือด้านบนซ้ายมือนะครับ เราก็ลง เหลืองไป เอาทีละต้นฮะเอาต้นบนก่อนแล้วเดี๋ยวไปลงไปทำต้นล่าง วันนี้มาสักสองต้น ลงครีมเหลืองๆไปที่ต้นอ่อน ที่มันยังอ่อนๆอยู่ หลังจากนั้นเราก็ ใช้สีเขียวอ่อน เอาเขียวอ่อนก่อน เขียวอ่อนมาผสมที่ อ่อน แล้วก็ลงไปให้มันหมดต้นเลยก็ได้ ข้อควรระวังก็คือระวังออกจากนอกเส้น ถ้าเราไม่ใช้เส้นดำเป็นตัวตัดเนี่ย แล้วเวลาเราลงสีให้มันเกิดมิติเนี่ยมันจะเหมือนจริงมาก แต่ในที่นี้ ครูติ๊กจะทำให้มันคล้าย กับที่ในอนิเมะ หรือไอ้พวกการ์ตูนที่เขาเขียนมันจะมีเส้นตัดอยู่ฮะผมก็เอาแบบนี้มันจะง่ายกว่าสำหรับ คนที่เพิ่งหัดทำ ลงสีที่มันเป็น สีหลักของมันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอาสี ส่วนรวมมาใส่ที่หลัง สีบรรยากาศสีอะไรพวกนี้ฮะ มันจะเหมือน ตอนนี้เราก็ใส่ สีหลักๆมันไปก่อน อย่างที่บอกนะครับว่าถ้า เราเลือกหรือว่าเราหาแบบมาแล้วเนี่ย ก็หาแบบที่มันชัดๆแล้วพอเราได้เสร็จเราก็เก็บรายละเอียดให้มันได้มากที่สุด นะฮะ ยิ่ง คล้ายแบบมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเหมือนมากเท่านั้น นะ เสร็จแล้วก็ลองใช้เขียวเขียวที่มันมีฟ้าน้ำเงินผสมเข้าไปเยอะหน่อยทีนี้เราจะเริ่มเก็บริ้วของมันนะฮะ ถูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าสมมติว่า มันไม่ได้ ไม่เนียนเราก็เอาอีก สี มาหมุน มาวนนะฮะ ให้สีมันเนียน ระบายให้เต็มแต่ระวังอย่าให้ออกนอกเส้น ที่เรากำหนดไว้ ถูสีก็บางคนถนัดที่จะถู 45 องศาก็ถูแบบ 45 องศาบางคนก็ ค่อยๆทาแต่ของผมจะทาไปเรื่อยครับจะทาแบบ วนบ้างหมุนบ้าง ทะแยงบ้างอะไรพวกนี้ฮะก็เอามาใช้ให้มันเหมาะสมผมก็ว่ามันก็น่าจะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ลองเอาขาวมา ทาที่ ปลายที่ผมร่างดินสอไว้นี่ก็จะทำเป็นรากนะเราจะไม่ตัดเส้นบางทีบางจุดเราก็วางความเหมาะสมให้มันดูแล้วมันภาพมันเบาๆตาบ้าง เสร็จแล้วก็ เก็บส่วนบน พอเราได้ตรงนี้เสร็จเราก็ลองเอาสี บรรยากาศสีม่วงนะฮะสีม่วง เอามาเก็บเบาๆนะฮะเบาๆ สีม่วงนี่มันก็จะเป็นสีตรงข้ามกับสีเขียวอะไรพวกนี้แต่มันอยู่เป็นสีบรรยากาศมันก็จะทำให้ ภาพมันมีสี ของเงาของแสงอะไรพวกนี้เข้าไปอยู่ เราก็จะได้ ต้นหอมต้นแรก นะ ต้นที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงสีต้นที่สองที่อยู่ด้านใน ครับพอเราได้เสร็จรากเราเอามาทำที่หลังนะครับ เราไปลงต้นที่สองต้นที่มันอยู่ด้านหลัง ด้านล่างๆ กระบวนการก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือ ลงสีอ่อนไปหาสีเข้ม แต่บางคนก็ถนัดลงสีเข้มแล้วก็เก็บด้วยสีอ่อน ต้นข้างล่างนี่เรา ต้องแยกตำแหน่งแยกระยะให้ดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรวมกัน เดี๋ยวเราจะใช้สีที่ ให้เขา แยกออกมาให้เห็นค่อนข้างจะชัด มันทับกันมันก็จะยากหน่อย แต่ถ้าน้องๆหรือว่าผู้ที่ฝึกเขียนแรกๆเนี่ยก็แนะนำให้ วาดทีละต้นก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บ สีส่วนรวม นะ ในระยะสุดท้ายของ ตัว ใบของต้นหอมนะฮะ ในกรณีถ้าสีมันไม่เรียบเนี่ยเราให้เอาสี เดิมหรือว่าสี ที่เป็นแสงอะไรพวกนี้เข้ามา เก็บรายละเอียดมาหมุนอีกที ภาพมันก็ จะดูเนียนขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาทำ รากอ่อน แล้วก็เดี๋ยวเราขอเก็บ แสงส่วนรวม ต้นล่างก่อนนะ ลองใช้สีที่มันเป็น ออกโอ๊ก มาเดินเป็นเส้นบางๆก่อน เดินเป็นเส้นบางๆ แล้วก็ตามด้วยเทา ครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จเราก็ลงเงา เงาของต้นหอม ตามด้วย เทาเข้ม ในที่นี้ผมจะลองใช้ สีม่วงเข้าไปปนด้วย เงาที่ใต้วัตถุจะต้องเข้มนะฮะ เสร็จแล้วตรงต้นที่มันวางทับกันแล้วก็เก็บ เงาที่มันพาด ถ้ามันดำไม่พอเราก็ใช้สีดำ ใช้สีดำนี้ต้องระวังนะฮะเบาๆ นะให้มันวางทับกันพาดกันเสร็จแล้วก็ตามด้วยสี เทาอ่อน ครับ ท่านี้เราก็จะได้ต้นหอม เรามาเก็บรายละเอียดอีกที รายละเอียดที่มันเป็น ลายของต้นหอม มันเหมือนมันคล้ายๆใบเลี้ยงนะฮะ แต่เนี่ยมันจะขึ้น สีอ่อนๆนะฮะ ก็โอเคครับ เราก็จะได้ ต้นหอมนะจะมี ตรงนี้เข้มๆนิดหน่อย เราพอใจแล้วก็โอเค เราจะได้ต้นหอมที่วางทับกัน ถ้าใครไม่ถนัดที่จะเขียนวางทับกันก็ วาดแค่ต้นเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะทีนี้เราก็จะได้ละ ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ ก็ถ้าจะติดตามกันก็ช่วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้เจอกันบ่อยๆ เจอกันทุกครั้ง แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สวัสดีครับ